แนะนำ Yamaha GT Scooter สกูตเตอร์สไตล์สปอร์ตที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมือง Yamaha GT Scooter คือหนึ่งในรุ่นที่ได้รับความนิยมจากสายสกูตเตอร์เมืองไทย ด้วยดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้น รุ่นนี้เหมาะสำหรับทั้งวัยรุ่น คนทำงาน หรือแม้แต่นักเดินทางในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ดีไซน์ทันสมัยโฉบเฉี่ยวทุกมุมมอง จุดเด่นที่สะดุดตาทันทีเมื่อเห็น Yamaha GT คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตและดุดัน มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ full พร้อม Daytime Running Light ที่เพิ่มความโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความเสถียรในการขับขี่ ขณะที่สีสันตัวรถมีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์ทุกสไตล์ของผู้ขับขี่ เครื่องยนต์ Blue Core ประหยัดและทรงพลัง Yamaha GT มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่น ที่ให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดีในทุกจังหวะ เครื่องยนต์ถูกพัฒนาขึ้นให้มีแรงบิดดีในรอบต่ำและกลาง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางระยะไกลโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ความสะดวกสบายที่ครบครัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ จี ที Scooter คือการออกแบบที่คำนึงถึงความสะดวกสบายในการใช้งานจริง เบาะนั่งกว้างนั่งสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร พร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ส่วนตัวได้อย่างสบาย รุ่นใหม่ยังมาพร้อมช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี และช่องเก็บของด้านหน้าเพิ่มความสะดวกในยุคที่ทุกคนต้องพึ่งพาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อความปลอดภัย Yamaha ไม่ได้ใส่ใจแค่ความสวยงามแต่ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น จี ที Scooter มาพร้อมระบบเบรก ซี บี เอส หรือ เอ บี เอส ในบางรุ่น ที่ช่วยให้การเบรกมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ระบบไฟหน้าอัตโนมัติและฟีเจอร์อย่าง Smart Key System ที่ให้ทั้งความสะดวกและความปลอดภัยจากการโจรกรรม ประสบการณ์การขับขี่ที่น่าประทับใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่รถติดแน่น หรือการออกทริประยะสั้น จี ที Scooter ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลควบคุมง่าย และมั่นใจในการเข้าโค้งโช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังที่ปรับระดับได้ให้การซับแรงกระแทกที่ดีบนถนนที่ไม่เรียบ ราคาที่จับต้องได้พร้อมบริการหลังการขายทั่วประเทศ หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ Yamaha GT ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องคือ ราคาที่คุ้มค่า เมื่อเทียบกับคุณสมบัติและฟีเจอร์ที่ได้ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนที่มองหาสกูตเตอร์คุณภาพดี ในราคาที่ไม่เกินงบ และยังมีศูนย์บริการ Yamaha ครอบคลุมทั่วประเทศจึงมั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถดูแลรถได้อย่างสบายใจ สรุป Yamaha GT Scooter ทางเลือกที่ใช่สำหรับคนเมือง หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่สวย แรงประหยัดและตอบโจทย์ชีวิตประจำวันในเมือง Yamaha GT Scooter คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้ และเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน รุ่นนี้พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ